สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ J Automotive นะครับวันนี้รีวิวรถหรูครับ Toyota Vellfire ครับก็ สำหรับ Vellfire นะครับนานๆที่จะเข้ามาสักคันหนึ่งนะเพราะว่า Toyota ประเทศไทยเนี่ยนำเข้ามา ทั้งคันจากญี่ปุ่นนะครับรอคิวนานมากนะครับเพราะว่าการนำเข้านี่มันมีหลายขั้นตอนนะกว่าจะผ่าน ระบบกฎเอ่อราชการของประเทศไทยเรานะครับก็นานเหลือเกินนะครับสู้ grey market เขาไม่ได้นะแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะทำราคามาดีนะสี่ล้านกว่าๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ จองเอาไว้นะครับอย่างที่บอกไปทนนิดนึงนะครับ ข้อดีของการนำเข้าโดยตรงจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยก็คือท่านผู้ชมเนี่ยจะได้การรับประกันนะครับของตัวรถนะครับก็คือสามารถเข้าศูนย์เคลมได้ทั่วประเทศนะครับรับประกันตัวรถเนี่ย ห้าปีแสนห้าครับแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยไม่จำกัดระยะทางนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็สำหรับ Vellfire นะสีนี้สีเงินนะสวยมากนะเห็นไหม ผมว่ามันดูแบบ ดูเท่กว่าดูเจ้าพ่อกว่าตัว Alphard นะ Alphard ก็จะมีความ luxury นะ จะมีความหรูแต่ตัวนี้ได้ความสปอร์ตนะครับไฟหน้าเนี่ย จะเป็น โปรเจคเตอร์นะครับแบบสามลูกแก้วเลยนะครับอันนี้ผมเปิดไฟต่ำเอาไว้ถ้าเกิดว่าเปิดไฟสูงเนี่ยอีกลูกหนึ่งจะติดขึ้นมานะก็เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับสามเม็ดเลยนะฮะตรงนี้แล้วก็ ไฟ Daytime Running Light กับไฟเลี้ยวนี่ใช้ชุดเดียวกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคริสตัลทางด้านในนะครับจะมีแบบ ตกแต่งไว้นะฮะ ตัวกันชนหน้าต่างๆก็จะเป็นสี matte นะครับตัดกับตัวโครเมียมอย่างชัดเจนนะครับเส้นสายทางด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์กระยะสี่จุดนะครับมีไฟตัดหมอกให้ ชายกันชนก็จะเป็นโครเมียมนะ เพิ่มความสวยงาม กันชนหน้าใหญ่นะ ก็จะเป็นสี matte ตัดกับสี โครเมียมนี่แหละฮะตัวด้านหน้าโลโก้โตโยต้าเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นโลโก้ Vellfire โดยตรงแต่ตอนนี้เป็นตัวกตัวโลโก้โตโยต้าไปแล้วนะครับก็ดูสวยงามดีนะครับแต่ฟังก์ชันทางด้านในก็ยังติดตั้งตัวเซ็นเซอร์กะระยะให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้นะครับ ตัวโลโก้เนี่ยติดตั้งเซ็นเซอร์กะระยะทางด้านหน้าครับทำงานควบคู่กับ Toyota Safety Sense นะครับระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับระบบป้องกันการออกนอกเลนนะครับแล้วก็ระบบรักษาให้รถอยู่ในเลนนะครับ รวมไปถึง Dynamic Radar Cruise Control นะครับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันนะครับข้างหน้าช้าเราช้านะครับข้างหน้าจอดเราจอดด้วยนะครับรวมไปถึงทำงานควบคู่กับกล้อง เอ ดัส ทางด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้อง ตรวจจับเลนทางด้านหน้านะครับรวมไปถึงเซ็นเซอร์ เอ่อต่างๆนะหลายตัวนะครับตรงนี้ทำงานควบคู่กันถึง ตัวนี้ด้วยนะตัว Auto High Beam นะกลางคืนเนี่ยเขาจะมีการ ตรวจจับรถทางด้านหน้านะครับถ้าเกิดว่าไม่มีรถทางด้านหน้าแล้วก็ทางมืดสนิทเนี่ยเขาจะมีการเปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาตรวจจับรถทางด้านหน้าเนี่ยเขาจะปรับไฟต่ำ ให้ออโต้เลยนะครับสมรรถนะไม่พูดถึงไม่ได้เครื่อง สองจุดห้า ลิตรนะครับเบนซินนะครับก็เป็นเครื่องเดียวกับ Camry เนี่ยครับพูดกันตรงๆนะครับ เอ ยี่สิบห้า เอ นะครับตัวนี้ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าสองตัวนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สอง ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ก็จะแตกต่างกับตัว Camry นะ เพราะว่าตัวนี้เขามีไซส์ที่ใหญ่ แล้วก็เขามีมอเตอร์ขับเคลื่อนสองตัวด้วยนะครับ มีทางด้านท้ายอีกหนึ่งตัว เพราะเขาเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะ เป็น all wheel drive นะฮะ แต่ว่าสี่ล้อนี่ไม่ได้ทำมาเพื่อแบบปีนป่ายโคลนนะครับเขาทำมาให้การขับขี่นี่แบบแน่นหนึบขึ้นนะ เพราะว่ารถรุ่นนี้วิ่งอยู่ในญี่ปุ่นหรือว่าต่างประเทศด้วยนะครับเขาก็มีหิมะนะครับ ถนนลื่นต่างๆเนี่ยก็เลยมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้นะครับ แล้วก็เป็นตัวช่วยออกตัวด้วยนะครับทำให้รถคันนี้ออกตัวได้ฉับไวยิ่งขึ้นนะครับ ภาพรวมทางด้านหน้าประมาณนี้นะ สวยงามดีนะครับ ทางด้านข้างเนี่ยผมขออนุญาต ผมไม่แกะลายล้อให้ดูแล้วกัน เพราะว่ารถมีเจ้าของนะครับรถเขาเป็นรอยนะครับ ให้ยางมิชลิน Primacy เอช ยู วี มานะครับ ก็จะเป็นยางที่ยังไงขี่ได้หลายรูปแบบนะ นุ่มหนึบด้วยนะครับ ขี่ทางแบบทุรกันดารก็ได้นะ เพราะเป็นยาง เอช ยู วี ดอกค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ว่ามีการรีดเส้นมาครับ หมายถึงว่าตัวเส้นตัวยางทำให้รถเนี่ยไม่ได้ดังมากครับ ตัว เอช ยู วี ตัวนี้ ตัวฝาครอบล้อตรงต่างเนี่ยไม่ได้ครอบมาให้เพราะว่ารถมันเพิ่งลงนะครับ ขนาดยางก็จะเป็น สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบเก้า นะครับ Primacy เอช ยู วี นะครับ ระบบเสริมความปลอดภัย ป้องกันล้อล็อก กระจายแรงเบรก เสริมแรงเบรก ควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัว ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน มีครบนะครับสำหรับตัวนี้ กระจกมองข้าง สีเดียวกับตัวรถ มีไฟ Welcome Light ทางด้านล่าง มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เปิดประตูมาจะมีไฟส่องที่พื้นให้สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ รวมไปถึงฟังก์ชันนะครับ แจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับ รวมไปถึง อาร์ ซี ที เอ นะครับ แจ้งเตือนทางด้านท้ายมีมาให้นะครับ ในตัวกระจกเลยนะครับ ด้านข้างนี่ถือว่าสวยงามนะ ใหญ่โตนะครับ กระจกหูช้างเนี่ยเป็นหูช้างขนาดใหญ่นะ เป็นหูช้างแอฟริกาเลยนะครับ มองเห็นเส้นถนนได้อย่างชัดเจนนะครับ ทัศนวิสัยดีนะครับ กระจกบานหน้าใหญ่ กระจกหูช้างเบ้อเร่อเลยฮะ ประตูต่างๆก็จะมี smart key ให้นะครับ แตะเปิดได้หรือเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ ประตูบานสไลด์เนี่ยผมสไลด์ให้ดูสักด้านแล้วกัน ตรงนี้กดได้ไม่นะครับสำหรับภายในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะมิกกี้นะ ตรงนี้มีออตโตมันนะครับ มีดันน่องไฟฟ้านะครับ สวยงามตามสไตล์รถตู้ วี ไอ พี นะครับ ก็ตีเป็นว่า เจ็ด ที่นั่งเนาะ ข้างหลัง สาม ตรงกลาง สอง ที่นั่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีแท็บเล็ตเหมือนตัวรุ่นพี่เลยนะครับ แท็บเล็ตตัวนี้ก็สามารถควบคุมตัวเบาะนะครับ ตัวเครื่องเสียงได้นะครับ รวมไปถึงฟังก์ชันของการนวดด้วยนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันที่ติดตั้ง built-in มาจากโรงงานนะครับ มีฟังก์ชันนวดให้ประมาณจำไม่ผิดจะเป็น ห้า รูปแบบเนาะ อันนี้ไม่ขอเจาะลึกเลยกัน ไม่ขอแบบขึ้นไปนั่งเลยกัน รถมีเจ้าของนะครับ ผมไม่อยากจะ ขึ้นไปให้เป็นรอยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวแท็บเล็ตตัวนี้ควบคุมเราก็มีสวิตช์ไฟฟ้าต่างๆให้นะครับ เห็นไหมทางด้านข้างนะครับ ตรงกลางก็จะมีโต๊ะเล็กๆนิดหนึ่งนะครับปรับขึ้นมาได้นะครับ ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยตัวนี้ติดตั้งอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ สองชุดนะครับ ก็ถือว่าซ่อมบำรุงง่ายนะครับ ตรงนี้ ด้านบนนะครับจะมีจอกลางนะครับอันนี้น่าเสียดายฟังก์ชัน การใช้งานมันน้อยไปหน่อยไม่สามารถดูทีวีได้นะเขาไม่ได้ built-in เขาเรียกอะไรสื่อเข้าไปเลยนะครับเป็นจอเฉยๆจอเพียวๆแต่ท่านผู้ชมอยากจะแบบดูทีวีต่างๆดู YouTube ก็ต้องติดตั้งกล่องนะครับ Apple CarPlay เอ้ย เออ Apple ที วี หรือว่ากล่อง Android เข้าไปนะครับถึงจะดูได้นะครับเพราะว่าฟังก์ชันจากโรงงานเนี่ยไม่ได้ติดตั้งอะไรมาให้นะครับ ทางด้านบนจะเป็น ปุ่ม Control Air นะครับแถวสองนะครับแล้วก็การเปิดปิดม่านรวมไปถึงประตูสไลด์นะครับ แอร์เนี่ยยาวไปถึงด้านท้ายเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ Ambient Light นะครับ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันครับประมาณนี้สำหรับด้านในนะครับคล้ายๆเครื่องบินเนาะออกแบบ กระจกเขาจะเป็น เปิดม่านแบบ เฉลียงทางด้านข้างนะครับอาจจะแบบ ไม่สามารถเปิด ออกด้านนอกได้จะมีสองบานนะครับ ฝั่งนี้อีกบานหนึ่ง นะครับ สำหรับภายในผมให้ดูประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้ไปดูทางด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ขออนุญาตปิดก่อน ด้านหลังก็ ผมไม่แกะให้ดูแล้วกันเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ช่วงล่างเขาปรับจูนมาใหม่นะ คนที่ใช้รุ่นเก่าอยู่อย่างนี้ก็ ดีขึ้นนะครับขอบอกว่าดีขึ้นบางท่านอยากจะตัดสินใจเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้ก็ปรับจูนมาใหม่ทั้งหมดนะครับตัวเครื่องยนต์ช่วงล่างต่างๆอันนี้เป็นด้านท้ายนะครับ ผมว่ามันสวยสปอร์ตกว่าตัว Alphard นะครับดูไฟท้ายนะครับ เป็น Full แอล อี ดี นะครับทั้งไฟเลี้ยวไฟถอยต่างๆนะครับไฟหรี่ นะครับ แล้วก็เส้นสายตรงนี้นะครับลาดยาวตลอดทั้งเส้นมาถึงด้านหลังเลยนะครับ ส่วนไปถึงตัวกันชนท้ายก็จะมีการคาดโครเมียมมาให้นะครับ เพิ่มความสวยงามมีเซ็นเซอร์ให้มีกล้องให้นะครับ ด้านท้ายประมาณนี้นะครับให้ดูกันคร่าวๆ ประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับ เปิดให้ดูนิดนึงนะกัน นี่นะครับ ตัวนี้ไว้ปรับเลื่อนเบาะนะครับ แท็บเล็ตสองด้านนะครับ ซ้ายขวา หลังคาอย่างที่บอกไปตรงนี้ปิดม่านได้นะครับ ตัวนี้มีกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็กระจกกระจกด้านข้างนี่มีม่านไฟฟ้าให้นะครับ เข้ามาด้านในแผงประตูต่างๆ บุนุ่มมาทั้งหมดจากโรงงานนะครับ มี Memory Seat ให้นะครับสามตำแหน่งนะครับ มีให้ถึงสามตำแหน่งนะครับ อุปกรณ์ควบคุมกระจกต่างๆ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไว้เป็นอุปกรณ์นะครับ ควบคุมตัวประตูสไลด์นะครับ ปรับเบาะให้ผู้โดยสารทางด้านหลังด้วยนะครับ ก็ไว้ support นายนะ กรณีที่แบบเราเป็นคนขับรถเราก็สามารถปรับเบาะให้นายด้วยนะครับ เปิดประตูให้นายด้วยนะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะแบบเลื่อนประตูให้ลูกก็สามารถทำได้ เลื่อนเบาะให้ลูกทำได้นะครับ เบาะมี Memory Seat อย่างที่บอกไป สามตำแหน่งที่เป็นช่องตรงนี้ก็เป็นช่องนะครับ ดูดลมเข้าไประบายความร้อนให้กับตัวแบตเตอรี่นะครับ พวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ หน้าจอมาตรวัดต่างๆ ก็เป็น สิบสองจุดสาม นิ้วขนาดใหญ่นะ จากโรงงานมีมาให้นะครับ พวงมาลัยสวยงามมากนะครับ จอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจอขนาดใหญ่นะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน Apple CarPlay Android Auto สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ มีแผนที่ built-in มาในตัวนะครับ จอใหญ่มาก แอร์ก็เป็น สาม โซนนะครับตัวนี้ Wireless Charger มีมาให้นะครับ เกียร์เป็น อี ซี วี ที นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ จะมีโหมดการขับขี่อยู่ทางด้านนี้นะครับ Eco Mode ป้องกันลื่นไถล อี วี Mode นะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้นะครับ เกะตรงนี้เปิดด้านข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ แยกเปิดได้นะครับ สวยงามสมกับราคานะฮะ สี่ล้านกว่าบาท สำหรับฟังก์ชันก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Alphard นะครับ หรือก็ Vellfire ใช้สเปคร่วมกันได้เลยครับ ทั้ง Alphard Alphard และ Vellfire นะครับ เพราะว่าเขาเป็นพื้นฐานเดียวกัน แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยก็คือด้านหลังกับด้านหน้านะครับ การออกแบบส่วนภายในต่างๆก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย ท่านผู้ชมที่ตัดสินใจอยู่ก็ลองดูครับ ชอบความสปอร์ตก็มานี่แหละครับ Vellfire ชอบความหรูหราพรีเมียมก็เป็น Alphard นะครับ ก็ให้ดูกันประมาณนี้นะครับ คร่าวๆสำหรับเจ้า Vellfire นะครับ ยังไงก็เกิดสงสัยสเปคตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ J Automotive ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ครับ ให้ดูกันคร่าวๆ สวยนะ สวยมาก ดูดิ รถเจ้าพ่อ รถมาเฟีย ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ